คนละถ้วยถ้วยถ้วยเด้อครับ
แล้วก็เบิดล่ะ
ให้หมดเด้อ
ทางนี้ไม่เอาช็อกโกแลตค่ะเอาสตรอเบอรี่นะคะกับอะไรนะ
นี่
เสือไป
วานิลาค่ะจ้ะ
ปิดปุ๊รถฟอร์จูเนอร์
ล้างไม่หยุดสุดไม่อยู่แล้วนี่นั่นน่ะ
แล้วคนรถลงมา
กินไปแล้วก็กินไอศครีม
หรือว่าอยู่เราจะ
เอาช็อกโกแลตเนี่ย
เจริญอาหารนะไม่มีอะไรอยู่บอกงานนี้ อันนี้ไม่ต้องใส่นมนะคะจ้ะ
เข้าคิวเข้าคิวหน่อย
เอาใส่เลย
อันไหนใส่นมอันไหนใส่นม
เออ
ใส่แล้วเดี๋ยวหนูเอาใหม่ก็ได้นะหนูไม่เอาช็อกโกแลตหนูไม่เอานม
เรียกมาพี่ช็อกโกแลต
สีชมพูไม่เอาสีชมพูเด้อ อาจารย์ช็อกโกแลต ไหนพ่อฟื้น
ตั้งแล้วมือเนาะ
ล้างค่ะ แค่นี้
คือวันนี้
ไม่ใส่
ขอบคุณนะคะมีเอสแอนไม่ใส่นมไม่ใส่ช็อกโกแลตนะคะ
ไม่หมายถึงเนี่ยเปลือกมัน
มินน้อยไหนมินน้อยไปไหน
ไปกับย่าชีเอ็น
คิดถึงมินน้อยแล้วนี่
นู่นไงนู่นไง
เออมาเอื้อมมากินไอศครีมน่ะ
พอดีเลยไม่ต้องปรุงเยอะใส่แค่ปรุงนิดหน่อย
ช่วงนี้เสือกำลังมีแสง คุณเสร็จ
เห็ดน้ำอดเจาะนะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำอดเจาะนะ
ยกถ้วยเลยเหรอ
นี่มันบางค่ะ
เต็มใจ
กินที่นเลย
บัว
กินไอศครีมใต้นั่งร้านครับ เย็นชิวๆคือระเบิดได้ ของผมหนึ่งครับกะทิอย่างเดียวครับ
วันนี้เป็น
บ้า
เป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนะ วานิลา
โอ้วานิลา
นี่นะฮะของดีนะครับมีประโยชน์นะฮะ
ได้ครับยังก็กันได้ครับ
เท้านะ
ไปเมื่อถ้าสดชื่นครับ
มี
กับการร้อน
จังรถ
ผมได้กินนะครับเดี๋ยวไอศกรีม
สตรอเบอรี่ เอาให้แม่เลยเด้อ
นี่ครับครับนี่ครับเรียบร้อยเดี๋ยวเรากินไอเดี๋ยวเอาวันดีครับจ่ายนะครับโอ้ ตัดแล้วเอามือ
สดน้ำด้วย
กินตลอดวัน
คนญี่ปุ่นเราก็กิน อาหารถ้วยแบบเป็นมันก็จะคุยเลยเนาะ
เอา
โก้ไปใส่ปะ
เออโก้ไม่โชว์หน่อยบอกว่า
แล้วต้องมีเสียงไหมต้องมีเสียง
ไงต้องมีเสียงนะ
เสียงด้วยเสียงมาเสียงมา
เดี๋ยวนะนะ
ร้อน
ร้อนต้องมาแบบ
ร้อนร้อนมาก
เอาไปตรงนี้เลยนะ
อ้าว
ไม่รู้เลยจะเป็นเอฟให้ไงเป็นแอคโคให้
เดี๋ยวลุงทำเสียงให้
ยกยกมันต้องเอาเสียงสำลัก
แป๊บนึงมันร้อน เอาก่อนร้อนเดี๋ยวนับก่อนนะเดี๋ยวนับให้นะ
เอาจริงเหรอ
จริง
เอาสำลักพอดีเหรอเอาจริง
ดีใจไงมา
เวลาเท่าไหร่
โอเคครับขอบคุณมากครับ
น่าอร่อยเลย
ก็ขอบคุณคุณ
ครับแก้ร้อนนะ
เฮ้ยจะมองมา
เดี๋ยวไอศครีมไอศครีม
ที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ที่เพชรมอนได้พรสามรานชัยเดชเดี๋ยวเพิ่นจ่ายเองพันนี้ก็ต้องจ่ายแล้ว
กลับไปค่ายก็ ตอนที่เลิกงานก็
ขับรถมากิน
ที่เพชรมอนชัยพรสามรานชัยเดช
ไม่ต้องซื้อไงอิ่มท้องไง ค่าน้ำมัน2,000
อิ่มทุกคนค่ะวันนี้ วันนี้บริการตัวเองเอาเองสิ
เติมน้ำมันอยู่แล้วไปกลับดี
อันนี้ก็ไปหลังถ้วยแล้วนะครับ
ไปข้าลวกเองก็ลวกไปกระทั่ง
ไปสลับ
เอาโลตามสบาย
ต้องกินให้หมดเนี่ย
ว่าจากไหนก็8 โมงมาสิมาน่ะนะบอกแล้วจะสั่นสั่นนะ
เป็นทั้งเลย
10 โมงแล้ว
รถติดว่ะ
ใจพอไปลาย
พูดนะลุงเนาะ
ให้น้องๆกิน
ยังบ่แป้วอยู่ครับ
คนเพื่อนเนี่ย
อร่อยจริงๆนะไม่ได้เลยนะ
อร่อยดีอร่อย
แล้วก็
เห็นเขาน้ำลายหกแล้ว
ก็ทำไงอ่ะ ก็ชอบคือ ก็ใส่กิน
ใส่ตู้เย็นไหม
เอาไปใส่
แกจงใจอะไร
ตู้เย็น
ทั้งเดือน
เป็นเดือน
ใส่หลาย
เดี๋ยว
ไปดิ
ไว้ให้ฟัง
ใส่พริก เป็นพริกช่องเขียนแข็งเลยเลยเพราะว่าตั้งวันซื้อแล้วพี่ก็จะได้กลับไวจะได้ไปทำปืนมันตักทีละถ้วยต้องห้ามเย็นจะได้กลับมาเนี่ย
ที่พ่อปืนก็เอาไปมาใส่เอา
เออไอ้พวกอะไร
พวกกับข้าว
แล้วเด็กๆอ่ะ เด็กๆเรียกกินนี่พี่แอนโทรลูกหลานเรียกเขาออกกิน
แต่คนนี้เจ้ากลับไปเองเอาได้
ลูกชิ้นหมดแล้วใส่ลูกชิ้นต้มไปก่อนเลย ไม่ทางไม่ทางไม่ทาง
ของไม่มีเนื้อน้ำธรรมดาใส มันก็ถามหาเดี๋ยว
ฮะ
ไปกินแม่
เลยครับมันนี่กินฟรีครับ มีสปอนเซอร์ยิ้มไหมเอาเลยครับยิ้มเอาเลย พวกกับมียกแล้วจะมีกินเลย กับเขียวเอาเลยครับคนเลี้ยงแล้ว เป็นบุฟเฟ่ครับยังไงเดียวเส้นก็แต่เยอะแบบเส้นอ่ะ
รถไปใช่เอา
หอม นี่เอาไปสั่งเส้นแต่เป็นเยอะมาก
คือบอลไปนั้นนิดหน่อย เหลือเป็น
นี่เราก็เอาได้ได้เอาสัก5 อัน
แสดงว่า ไอ้จะกินน้ำนี่เพิ่นเอาบ่ได้มาลด
เขาต้องใส่หลายทีนะเพราะว่าเด็กไปเด็กกิน เผื่อไปส่งนาเดียว
เออเฮ้ยเรามีกติกที่ว่ามันที่ไหน
เดี๋ยว ใส่ของเราก่อนแล้วเห็นตกปลาแล้วเราก็ต้องของเราก่อน
บ่ได้เงินอยู่ซั่นมื้อ
ใช่ใช่เพราะว่า ได้หมดจะได้หมดนะ
นี่
บ่ได้บ่ได้
สูตรนะผม
อันนี้ออกก่อน ขอเบิร์ดเจ็บค่ะ
พี่น้อง
นู่นนู่น มันยานมันอยู่
ต้องใส่นี่นะ ที่เนี่ย